สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
เต็มใจทำงานปะเนี่ย
ไม่
ไม่เป็นที่จะ
แล้วแล้วอยู่แล้วอยู่ทำไมเนี่ย
ไปดิ
ลาออกเลย
มาทำไม ไม่เต็มใจก็ไป มาอยู่ทำไม
ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน
เอา
แล้วเนี่ยเหรอจรรยาบรรณของหมอมีแค่เนี้ยเหรอ
เออ มีแค่นี้แหละ
โอ้อันนี้หมอเนี่ย
ไม่น่าเป็นหมอเลยเนาะ
ใช่
สมมุติว่าถ้าเป็นญาติของคุณมา
ฉันก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน
น้ำมึน
ถ้าญาติฉันโง่ขนาดนี้
โง่แล้วทำไมคุณพูดอย่างนี้อ่ะ
ออกไป ออกไป
เอาแล้วทำไมไม่บริการลูกค้าเลยอ่ะ
ไม่ใช่ลูกค้า หมอไม่ใช่ผู้ให้บริการ หมอเป็นผู้บริบาล อยากถ่ายคลิปถ่ายไป
ไม่ไม่อันนี้คนไข้ดีเหรอ
แล้วคนไข้เขาเป็นอะไร แล้วคุณทำอะไรอ่ะ
ถ้าไม่เจ็บจริงๆ
แพ้ท้องธรรมดา
ผมไม่พามาหรอกครับ
คุณเป็นจรรยคุณเป็นแพทย์คุณก็ต้องมีจรรยาบรรณของความเป็นแพทย์ไหมคะ
สิทธิ์เขาอยู่ศรีบุรินทร์ด้วย
แพทย์คือคือผู้รักษา
อันนี้ผมเห็นใกล้บ้านเออเลยมา
แพทย์คือผู้รักษา นี่คือคนไข้มาเพื่อรักษาไม่ใช่มาให้คุณด่า
อยากพูดอะไรก็เชิญตามสบาย เต็มที่
นี่มันกินเงินรัฐบาลนะพวกคุณนะแล้วนี่ก็มาจ่ายเงินไม่ใช่มาไม่ใช่มาฟรีๆไม่ใช่มาบัตรทองสามสิบบาท เงินมีจ่าย คนไทยด้วย ไม่ใช่ต่างด้าวไม่ใช่ต่างแดนนี่บัตรประชาชนคนไทยแต่ทำไมคุณทำอย่างเนี้ย
เต็มใจทำงานปะเนี่ย
ไม่
ไม่เป็นที่จะ
แล้วแล้วอยู่แล้วอยู่ทำไมเนี่ย
ไปดิ
ลาออกเลย
มาทำไม ไม่เต็มใจก็ไป มาอยู่ทำไม
ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน
เอา
แล้วเนี่ยเหรอจรรยาบรรณของหมอมีแค่เนี้ยเหรอ
เออ มีแค่นี้แหละ
โอ้อันนี้หมอเนี่ย
ไม่น่าเป็นหมอเลยเนาะ
ใช่
สมมุติว่าถ้าเป็นญาติของคุณมา
ฉันก็จะทำแบบนี้เหมือนกัน
น้ำมึน
ถ้าญาติฉันโง่ขนาดนี้
โง่เลยเหรอ
ด่าใครโง่
มึงกูเลยเหรอ
มึงขึ้นกูมึงก่อนนะ
ขึ้นตอนไหน
ไม่ได้ ผมเนี่ยขึ้นเออใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วคุณด่าอะไรคนไข้อย่างนั้นอ่ะ
คนไข้โง่ตรงไหน
เออเขาไม่รู้อ่ะ ถ้าเขารู้เขาเป็นหมอแล้วดิ รักษาตัวเองแล้วดิ
เขามาเพื่อให้รักษานะเนี่ย
อันนี้คุณอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโง่ตรงไหน
เคลียร์
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วฉลาดกว่าตรงไหน
ด่าแฟนผมด่าคนไข้อ่ะพี่
คุณแค่ว่ามีหน้าที่
ผมมาผมมาจ่ายตังค์นะ
มีหน้าที่เป็นแพทย์เป็นหมอเนี่ยเรียนสูงกว่าคนอื่นแล้วคุณจะมามีสิทธิ์ด่าคนอื่นโง่ๆเหรอ
ผมต้องเอาผมไป
ไปเอกชนผมก็ไปรักษาได้ ผมเอาแค่มันอยู่ใกล้บ้านแล้วแฟนผมไม่ไหว ผมเลยมา ตังค์ผมมีจ่าย แล้วแฟนผมมาเนี่ยเจ็บก็เจ็บ
แล้วเดี๋ยวก่อน มาเคลียร์ก่อน ไอ้คำว่าโง่โง่ตรงไหน
ก็ก็เขาไม่ไหวแล้วเนี่ย แล้วนี่มาด่าคนไข้ เพราะว่าคนไข้โง่
เอาตอบสิ
เพราะว่าคนไข้โง่เดี๋ยวพูดอย่างเงี้ย
คนไข้โง่ตรงไหน
อ่ะตอบ
ถ้าเขารู้เขารักษาตัวเองแล้วเขาไม่มาหาคุณหรอก
ตอบสิ ไอ้ที่เรียนมา แยกคำว่าโง่กับฉลาดหน่อยสิ
ไหนอยากรู้ไหมคนฉลาดเป็นไง
คนนั่งอย่างนี้เหรอ
เนี่ยเหรอฉลาดมากแล้วเหรอ
ห้ามห้ามห้ามสัญญาตัวตัวโง่มาแต่งพื้นที่หรอก
สมควรเหรอครับ สมควรเหรอ?